ที่ต้องมาติดตามกันต่อก็คือเหตุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ล่าสุดครับทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าทำการเก็บหลักฐานเพิ่มเติมครับ หลังเกิดเหตุลอบวางระเบิดรถเจ้าหน้าที่สายตรวจสภ.ไม้แก่นจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนนี้ จนทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย และชาวบ้านถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บสองคนครับ เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดจังหวัดชายแดนภาคใต้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณใต้สะพานลอยหมู่หนึ่งตำบลปาลุกาสาเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสหลังเมื่อคืนนี้ครับมีผู้ก่อเหตุจุดชนวนระเบิดหวังสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ไม้แก่นขณะขับรถยนต์สายตรวจมาถึงจุดดังกล่าวเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนายและชาวบ้านถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บสองคนครับ จากการตรวจสอบพบซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบไว้ในถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารและใส่ระเบิดไว้ในถังขยะแรงระเบิดก็เลยทำให้รถยนต์สายตรวจและบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างน้อยสามหลังได้รับความเสียหายครับ ส่วนสาเหตุการก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็เชื่อนะครับว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะตอบโต้เจ้าหน้าที่จากเหตุปิดล้อมวิสามัญฆาตกรรมแกนนำและแนวร่วมเสียชีวิตห้ารายที่บ้านฮูแตยือลอตำบลบาเระใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาและยังคงปฏิบัติการปิดล้อมอย่างต่อเนื่องครับ